สวัสดีครับ มาพบกับช่องยุทธหนองไผ่อุบลฟาร์มนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ เรามาทำความสะอาด โรงเรือนไก่ช่วงวันหยุดนะครับ พื้นเล้าไก่ของเราจะ รองด้วยแกลบนะครับ เราจะ เวลา มันสกปรกเราก็จะกวาดออกนะครับ แล้วเราก็จะเอา มาลองใหม่นะครับ เราจะทำ ทุกไม่เกิน15วันนะครับ เราจะกวาดออกนะครับ มูลไก่เราสามารถขายได้นะครับ เราจะขายอยู่ที่ กระสอบ135 บาทนะครับ3กระสอบ100นะครับ หรือว่าเอาไปใส่ทุ่งนาได้นะครับ เอาไปเป็น ปุ๋ยได้นะครับทำปุ๋ย ได้นะครับ ถ้าโรงเรือนไก่ของเราไม่สะอาดนะครับ อาจจะเกิดโรคนะครับ เพราะว่าเราเลี้ยงไก่มาหลายปีเรามีประสบการณ์นะครับ ถ้าเกิดโรคติดต่อเนี่ยจะ ทำให้ไก่เราตายยก เล้าเลยนะครับ ตายทีหลายตัวเลยครับ เช่นโรคอหิวานะครับ โรคอหิวานี่จะอันตรายที่สุดครับ เพราะว่าเป็นโรคติดต่อนะครับ เวลาไก่ตายจะตายเกือบหมดนะครับ ถ้าเกิดโรคอหิวาเนี่ยอัตราการตายจะอยู่ที่ 80% เลยนะครับ เราต้องทำวัคซีน เสริมให้ด้วยนะครับ วัคซีนอหิวานะครับ เราจะทำ 3-4 เดือนครั้งหนึ่งนะครับ เราทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะ พ่นยาฆ่าเชื้อนะครับ เราจะพ่นยาฆ่าเชื้อ เพื่อเอาแกบรองนะครับ การพ่นยาฆ่าเชื้อนี่จะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ เราจะพ่นทุก7วันนะครับ ถ้าเป็นยาฆ่าเชื้อนี่จะพ่น ทุก7วันนะครับ แต่ว่าการทำความสะอาดกวาดแกบออกนี่เราจะทำอยู่15วันนะครับ ถ้าสกปรกตอนไหนเราก็ ถ้าก่อน15วันเราก็ ถ้าสกปรกก่อน15วันเราก็ทำก่อนนะครับ มาถึงขั้นตอน การฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อนะครับ ตอนนี้เราจะฉีดทุก7วันนะครับ สามารถโดนตัวไก่ได้นะครับ แต่ว่าอย่าโดนเยอะนะครับ โดน ผิวน้ำยาฆ่าเชื้อได้นะครับ แต่ว่าทางที่ดีเราก็ต้องเอา ไก่ออกก่อนนะครับ แต่ว่า ถ้าไม่มีที่เก็บ ถ้าไม่มีที่ ไว้ไก่เราก็ฉีดพ่นไปเลยนะครับ สามารถฉีดพ่นได้เลยนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องเอาน้ำล้างน้ำล้างอาหารออกก่อนนะครับ การฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อนี่ ว่า ไก่จะได้ไม่ ถ้าไก่กินน้ำ กินอาหารที่ โดนยาฆ่าเชื้อนี่อันตรายนะครับ ไก่ตายได้นะครับ เราต้องเอา น้ำเอาล้างอาหารออกก่อนนะครับ เราฉีดด้านในและด้านนอกเลยนะครับเราฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อนี่ เราจะทำไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเสร็จนะครับ ส่วนมากเราจะทำช่วงวันหยุดนะครับ ต้องมีคนช่วยด้วยนะครับ เพราะเราเลี้ยง เยอะนะครับเรามีทั้งไก่ไข่สวยงามและไก่ไข่ สายพันธุ์แท้ สวยงามต่างประเทศนะครับและก็ไก่บ้านนะครับ แต่ว่าเราจะเน้นที่ไก่บ้านนะครับนี่ครับด้านนอกด้านข้างแล้วก็ฉีดไปด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นไก่เล็กนะครับเป็นลูกเจี๊ยบนะครับเราจะไม่ให้โดนตัวไก่นะครับ เราลองดูแล้วนะครับ ไก่ตายนะครับถ้าโดนตัวไก่ลูกเจี๊ยบเนี่ยไก่จะตายไก่จะเหงานะครับ เราลองดูแล้วนะครับ ชุดนั้นเราเสียไก่ไปเยอะนะครับค่อยๆตายนะครับแต่ว่าเราต้อง เอาลูกถ้าเป็นลูกเจี๊ยบต้องเอาออกก่อนนะครับเอาออกจากคอกจาก กรงก่อนนะครับค่อยฉีดพ่นนะครับ ฉีดพ่นแล้วก็ปล่อยให้แห้งนะครับหรือว่าล้างทำความสะอาดอีกทีนะครับ ฉีดพ่นแล้วก็ล้างทำความสะอาดอีกทีค่อยเอาไก่เล็กลงนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นไก่ใหญ่สามารถเอาใส่ได้เลยนะครับไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าไก่เล็กนี่ต้องปล่อยให้แห้งหรือว่าจะไปล้างอีก ทีก็ดีนะครับ ไก่จะได้ไม่เหงาซึมนะครับ ไก่จะได้ไม่โดนยา มากนะครับ ช่วงนี้ไก่เรามีไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะว่าเราจะ คัดออกด้วยนะครับตัวที่แก่ตัวที่อายุเยอะเราก็จะคัดออกนะครับ ไก่ตัวที่อายุเยอะก็ไข่นะครับแต่ว่า ไก่จะ ไม่เหมือนไก่สาวนะครับไก่สาวอัตราการไข่มันอยู่ที่แต่ละชุดนี่บางตัว ถึง16 15 16ฟองเลยนะครับ บางตัว12 13ฟองนะครับแต่ว่าถ้าไก่แก่นี่ ก็ไข่อยู่นะครับแต่ว่าจะไข่อยู่ที่7ฟองก็7ฟองแบบนี้ครับก็หยุดไข่นะครับ6 7ฟองนะครับบางตัวก็5ฟองก็มีนะครับ เราลองเลี้ยงดูนะครับ ไก่แก่นี่ ไข่7 ฟองก็นอนรังนะครับนอนกกนะครับ เราก็เลยคัดออกด้วยนะครับ เนี่ย พอ ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อนะครับแล้วก็เอา ปูนขาวฆ่าเชื้อโรยนะครับ ปูนขาวฆ่าเชื้อโรยพื้น โรงเรือนแล้วนะครับ จะโรยทุก ล็อกนะครับเราจะโรยทุกล็อกนะครับ โรยทุกล็อกนะครับ โรยให้ทั่วนะครับ ไม่ต้องใส่หนาก็ได้ครับ ใส่บางๆก็ได้นะครับ เพื่อฆ่าเชื้ออีกชั้นหนึ่งนะครับแต่ว่าเราก็จะปล่อยให้ พื้นแห้งกันนะครับ ถ้าซื้อมาทีละเยอะๆก็ราคาจะถูกลงนะครับแต่ว่าอันนี้ถุงละ10 บาทนะครับถ้าเป็นถุงนะครับแต่ว่าถ้าซื้อเป็นกระสอบมาก็ราคาจะถูกลงนะครับ คุ้มนะครับเพราะว่าช่วยรักษาไก่ช่วยป้องกันเชื้อโรคนะครับ เพื่อไม่ให้ติดเชื้อนะครับ ตรงนี้เราจะเลี้ยง ไก่ไข่สวยงามต่างประเทศนะครับส่วนมากครับไก่ไข่สวยงามต่างประเทศ มีไก่บ้านด้วยนะครับไก่บ้านนี่เราจะเลี้ยงกึ่งขังกึ่งปล่อยนะครับตอนกลางคืนเราจะ ให้นอน ตรงโรงเรือนนะครับแต่ว่าตอนกลางวันเราจะปล่อยออกนะครับให้ไปหากินนะครับแต่ว่าเราก็จะ จำกัดพื้นที่ด้วยนะครับ ถ้าใครไม่มีปูนสาวถ้าใครไม่มีปูนขาวก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับแต่ว่า ถ้าใส่ก็จะดีที่สุดนะครับ แต่ว่า ยาฆ่าเชื้อเนี่ยต้องพ่นนะครับต้องพ่นทุก สัปดาห์นะครับหรือว่าไม่เกิน15 วันนะครับต้องทำนะครับ เพื่อป้องกันโรคระบาดนะครับ มีหลายโรคนะครับ พวกโรค ป้องกันพวกโรคหวัดต่างๆด้วยนะครับยาฆ่าเชื้อนี่สามารถป้องกันได้นะครับ เราต้องทำให้สะอาดที่สุดนะครับ เพื่อไก่จะได้รอด 100% นะครับ ก็มีตายบ้างบางตัวนะครับไก่นะครับ ไม่มีใครเลี้ยงไก่รอด ได้ 100% นะครับการเลี้ยงไก่นี่ ใครบอกว่าเลี้ยงไก่สามารถเลี้ยงรอดได้ 100% นี่ผมยังไม่เชื่อนะครับจากประสบการณ์ที่เราเลี้ยงมานะครับก็มีตายบ้างครับแต่ว่าตายทีละตัว2ตัวนะครับ ไม่ตายเยอะนะครับ ถ้าเริ่มเลี้ยงช่วงแรกๆก็ ตายบ้างนะครับ ก็ตายพอสมควรนะครับ ไก่นี่ พอเรามีประสบการณ์ ขึ้นมาเราก็ เริ่มตายน้อยลงนะครับ เหมือนการอนุบาลลูกไก่บ้านนะครับถ้าใครเริ่มเลี้ยงใหม่ๆก็ ตายอยู่นะครับแต่ว่าเริ่มพอรู้จัก เริ่มรู้วิธีเลี้ยงแล้วก็ เริ่มไม่ตายนะครับ นี่ครับเราก็โรยด้วยแกลบต่อไปนะครับโรยปูนขาวต่อไปแล้วโรยปูนขาวเสร็จแล้วก็โรยด้วยแกลบนะครับนี่ครับ เราจะใส่ทุก ล็อกนะครับแกลบนี่ เพื่อ จะได้ไม่ให้ หนึ่งจะ ได้ไม่ให้ มูลไก่ติดพื้นนะครับจะได้ทำความสะอาดง่ายด้วยนะครับแล้วก็ไก่จะได้คุยเขี่ยด้วยนะครับ ไก่จะได้ไม่เครียดนะครับ เนี่ย เราทำเสร็จแล้วนะครับ ถ้าใครมีเยอะก็ใส่หนาหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าใครมีไม่เยอะก็ใส่ไม่ต้องใส่หนาก็ได้นะครับนี่ครับ แล้วก็จะเอาน้ำเข้ามากลับเข้ามานะครับเอาน้ำ เอา อาหารกลับเข้ามาครับไก่พวกนี้เราจะ ไก่บ้านนี้เราจะ ปล่อยนะครับตอนกลางวันนะครับแต่ว่าจะเข้ามากินอาหารนะครับ แล้วก็มีอาหารด้วยตอนให้ด้วยนะครับ เราจะลองทุก ล็อกนะครับ อันนี้จะเป็นไก่ไข่สวยงามต่างประเทศนะครับตัวนี้เป็นลาเวนเดอร์นะครับ ลาเวนเดอร์ชัดเช็คนะครับ สีเทานะครับนี่ครับ อีกที่หนึ่งก็มีนะครับอีกล็อกหนึ่งแล้วก็มีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไก่บ้านเหลืองขาวนะครับ ตัวผู้หลุดออกไปนะครับ ตัวข้างหลังจะเป็นไลท์นะครับชัดเช็คสีขาวนะครับ เรายังไม่ทำความสะอาดนะครับนี่ครับเรายังมีอีกนะครับนี่ครับเรายังมีอีก ที่ครับที่เรายังไม่ได้ทำนะครับนี่ครับเรายังมีอีกนะครับ เรายังไม่ทำก็มีนะครับ นี่ครับเรายังมีอีกหลายล็อกนะครับ ทำง่ายๆครับรังไก่ก็ทำง่ายๆครับจะเอาตะกร้าครับ ตะกร้ามา ใส่นะครับตะกร้ามาเป็นรังนะครับนี่ครับยังมีอีกหลายล็อกที่เรายังไม่ได้ทำนะครับ ไก่เราก็มีเยอะอยู่พอสมควรนะครับ พื้นที่เรา นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ฝั่งโน้นอีกนะครับ ฝั่งโน้นก็มีอีก3คอกนะครับ ด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ด้านข้างนะครับ ยังมีอีกนะครับ ฝั่งโน้นครับ นะครับขี้ไก่เราทำเสร็จแล้วก็มา เตรียมใส่ทุ่งนานะครับช่วงนี้ช่วง หน้านานะครับ หน้าทำนานะครับ ลองเอาไปทำดูได้นะครับ เราทำเป็น ตัวอย่างให้ดูนะครับ เรา ลงคลิปให้ดูนะครับ ไปทำดูได้นะครับ ทำความสะอาดพื้นแล้วก็ พ่น ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อแล้วก็ โรยด้วยปูนขาวนะครับ แล้วก็โรยด้วยแกลบนะครับ ลองทำดูได้นะครับ ไก่จะมีอัตราการรอดสูงนะครับ จะไม่มีโรคติดต่อนะครับ เรามีอยู่หลากหลายสายพันธุ์นะครับ ถ้าใครสนใจลูกไก่บ้านนะครับ โทรมาที่ 0621476594 นะครับ หรือว่าเพจไก่บ้านอุบลนะครับ แล้วก็มีอีกเพจหนึ่งครับ เพจยุทธหนองไผ่อุบลฟาร์มนะครับ ชื่อคล้ายๆช่อง YouTube เรานะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันเลยนะครับ สำหรับวันนี้ช่องยุทธหนองไผ่อุบลฟาร์ม สวัสดีครับ